สวัสดีครับ ตอนนี้ผมเป็นเครื่องสตูก้าจูแปดสิบเจ็ด yes จริงๆผมก็อยากเล่น bomber ลำใหญ่นะ แต่ผมรู้สึกว่ามันควบคุมยากแล้วก็มัน การหลบหนีแม่งลำบากมาก คิดนานจังวะ โอเค เลิกพูดมากปากเหม็นแล้วมาลุยกันเลยดีกว่า ต้องได้สักคนนะจุดเนี้ย เอาไปหนึ่งลูก โดนแต่ไม่ตาย วนกลับไป จะเป็นอย่างไรกันเล่า เฮียโอ้ โอ้โอ้ what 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 ว้าวโอเค อันนี้ก็ได้ อันนี้นับก็ได้ โอเคอุ้ยทิ้งลูกเดียวตาย โอ้ใจเย็นปอนใจเย็น มันแค่ฟุก มา เอาให้หายฟุกกันไปเลย ระเบิดพร้อม รับไปหนึ่งลูก เอาไป เอ้ย ไม่มีใครตาย ไม่มีใครตาย แต่นั่นไม่ใช่ปัญหา ผมว่านั่นแหละปัญหา โอเค ระเบิดได้ทุกโหลด อ่ะ ทิ้งตรงนั้นไปลูกหนึ่งก่อน เดี๋ยวกลับมานะ เดี๋ยวกลับมาหา ตรงนี้ดีกว่า support เพื่อน เรียบร้อยหนึ่งคน เดี๋ยวบินวนกลับไป โอ้ เอ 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 เย็นภูเขาช่วยด้วย โอเค เกือบไป เอ เอ มาแล้ว มีคนเล่นไป เอ เอ แล้วลองรีบดิ่งทิ้งแล้วก็ออกดีกว่า ดิ่งทิ้งออก ตามนั้นเลย ไม่โดน อ๋อ มาแล้ว มาแล้ว เอ เอ โอเค เอ เดี๋ยว เราเข้าไปช่วยเพื่อน หมุนตัวช่วยเพื่อนเร็ว รีบซ่อม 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 นั่นไง นั่นไง มา Spitfire เราเลี้ยวช้ากว่า ช่างแม่งอะเราไปทิ้งระเบิดก่อนทีนึง โอ้ fuck แม่ง แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย ใครให้มันมาขึ้น เอ เอ ฝั่งเราวะ นั่น เอ เอ หน้าฐานเราเลยนะเว้ย ฮัลโหล คุณจะได้ยินเสียงคลิกเมาส์อีกแล้วครับ ใช่แล้วครับ ผมกำลังรอเครื่องบินเกิดครับ <laughs> พอเล่นเป็นเครื่องบินทีไรก็ต้องคุณจะต้องมานั่งฟังเสียงผมคลิก ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินหรือรถถังก็จะมีเสียงคลิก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 เนื่องจากไมค์ผมดีจัดดังนั้นคุณก็จะจะได้ยินเสียงคลิกคลิกอันสุดแสนน่ารำคาญนี้ไปด้วย มาสตูก้าเกิด ไปเร็วทำหน้าที่ของเรา โอเคเห็นละ โอเคกูไปละ กูทิ้งละไปละ หวังว่าจะโดน ขอเต็มเต็มลูกหนึ่ง
Are you serious?
โดนไปแค่หนึ่งไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำให้ เอ เอ มันกลับบ่อ เอ มันอยู่ตรงจุดดี นั่นไง รับไปเพื่อน เรียบร้อย จะดีแล้วเพื่อนโดดตรงเนี้ย มาเราจากการ เอ เอ ข้าศึกแล้ว ทีนี้ก็ได้เวลา รับไปหนึ่งลูกวน โดนแต่ไม่ตายมา ให้ยา ไม่มีใครตาย เฮ้ยเอเอมาเอเอมากูเห็นนะ เขาลูกนี้แหละ จัดไปดิ โอ้ยไม่ตายอีกระเบิดผมยังไม่ปลดล็อกระเบิดลูกใหญ่ไงผมไม่ค่อยได้เล่นเครื่องบินทิ้งระเบิดส่วนใหญ่เล่นแต่ fighter ถ้าเกิดเล่นเครื่องบินนะ เอาไปหนึ่งลูก ไม่โดนแต่เห็นละอยู่ตรงเนินเมื่อกี้เราทิ้งพลาดไปหน่อย กูขอลูกหนึ่งตรงนั้นน่ะกูขอลูกหนึ่งตรงนั้นน่ะไม่รู้ละ เรียบร้อยอย่างไรต้องโดนสักคนนะตรงนั้นน่ะ ได้ bombing ยี่ฮ่า take this and die motherfuckers เรียบร้อย เอาไปอีกลูก เรียบร้อย double kill สะใจสะใจ yes โหลระเบิด เดี๋ยวบินไปอีกรอบหนึ่งเอ๊ะ fighter หลังผม fuck มาตามมาตามมา ตามมาตามมา เอาเครื่องบินข้าศึกร่วงมาแล้วครับดูใน kill feed ครับ ยังไงล่ะครับ คุณเล่นผิดคนแล้วครับ โอ้ fuck เอเออันนี้อันนี้อันนี้กูเล่นผิดคนอันนี้กูเล่นผิดคนอันนี้กูไปก่อนอันนี้คือกูต้องไปอันนี้คืออ๋อ รอดจากเครื่องบินมาได้มามงภูเขาเนี่ยนะแต่ไม่เป็นไรเรามีอีกลำทันที แม่ ไล่จังทีมกูเนี่ยฮะ ฮะ แม่งเข้าไปต่อสักที แต่ขอช่วยทีมก่อนทีมจะแพ้แล้ว เอาไปหนึ่งลูก ไม่ ไม่ตาย เอาไป เรียบโอ้ยไอจะมันมันจะมันจะมามันยังไงอะฮะโอ้โห นี่ครับเป็นตาที่เล่นสตูก้าแล้วประสบความสำเร็จที่สุดเลยตานี้พอตาอื่นๆไม่เคยได้คิว อย่าคิดว่าสตูก้าไม่มีปืนหน้านะพี่น้อง สตูก้านะมีปืนหน้ามันสามารถใช้ในการ dogfight ได้ อะไรฉันไม่สนใจแกละ ฉันสนในพวกนี้ โอ้ fuck โอ้ fuck แต่มันสนมันสนมันสนไปก็ได้
<laughs> I'm in danger.
คือผมไม่อยากจะไล่ข้าศึกไปตรงพอไปอยู่ตรงกลางสมรภูมิเพราะมันจะชอบบินต่ำใช่ไหมพอบินต่ำลูดไปปุ๊บแล้วก็จะโดนพวกแบบพวก เอ เอ แบบบนพื้นเลยพวก support เฮ้ยไม่ใช่พวก assault อะไรเงี้ยมันใช้ Fliegerfaust ยิงผมเลยไม่อยากไล่ให้เขาไปให้ไปถึงตรงนั้นผมจะพยายามแบบไล่ให้แม่งออกจากฐานเราก็พอ เอาไปลูกหนึ่ง วนกลับ ไม่โดน รับไป อ้ายไม่ตายได้อย่างไร ฮะผมตั้งข้อสงสัยให้การมีมีตัวตนอยู่ของผมมากเลยตอนเนี้ย What the fuck Yes my friend take this It's a gift for you เอ้ย เครื่องบินข้าศึกไล่เราอะนะ โอเคมันขี้เกียจไล่เราละถือว่าโอเคเดี๋ยวเข้าก่อนจบรอบขอระเบิดอีกสักลูกนะ เอาไป โอเรีย double kill อีกสิบเอ็ดคนทุกคนรักษาชีวิตไว้มึง มึงเกิดเครื่องบินกูเพื่อโดดลงไปตายอีกแล้วนะเป็นอะไรกันพวกคุณน่ะ ระเบิดโหลดเร็ว บันไซ อ่า จบตาพอดี <laughs> ลูดพื้นโชว์หนึ่งทีก่อนจบอืม สิบหกตายสี่ด้วย JU87 ก็ตามนั้นครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดี